แอบถ่ายสองเฒ่านะครับผม เพิ่นนั่งจู๋จี๋กันอยู่พุ้นครับ เพิ่นคุยกันเด้ครับ สองคนครับ ผมนั่งคนละฝั่งสายังได้ยิน โอ้ย นี่แหละครับ วันวาเลนไทน์เนี่ย นี่ครับผม เขาเรียกว่า นี่ครับ วันแห่งความรักมีซุมื้อครับผม นี่ครับผม พวกเจ้าลองคิดเบิ่งเด้อ เวลานั้นผู้เฒ่าผู้แก่นะ เพิ่นอยู่บ้านอยู่ซองนะ เพิ่นสิคุยกับไผ เพิ่นก็คุยกันสองเฒ่าเพิ่นครับผม ลูกชายมานั่งอยู่ฝั่งนี้ เพิ่นก็คุย นั่งคุยกันกะหนุงกะหนิงกันสองเฒ่าอยู่นะครับ แอบฟังผู้เฒ่าคุยกัน เฮาไปแอบฟังผู้เฒ่าเพิ่นคุยกันเนาะ สองเฒ่าเพิ่นนั่งคุยกัน หม่องเพิ่นจู๋จี๋กันเด้ สองเฒ่า ยามนั้นก็จ่มให้แต่กัน จ่มให้กันฟัง มาเว้าให้ลูกชายฟังอะ จ่มให้กันนะ พ่อแม่นะ สองเฒ่านี้นะ บัดยามเพิ่นอยู่กันสองคน เพิ่นก็คุยกันกะหนุงกะหนิงเด้ ข้อยละอิจฉา คุยกันหัวเราะต่อกระซิบพุ้นเด้พวกเจ้าอะ ตาตุนก็ ชิโบชิเบะ คุยให้เมียฟัง มันเป็นความน่ารักอย่างหนึ่งนะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า คนแก่สองคนนะมันนั่งคุยกันกระนุ้งกระนิ่งใน FC นะ มันเป็นความแบบ นี่นะครับผม มันเป็นธรรมชาติ แล้วก็มันเป็นแบบ บ้านๆผู้เฒ่าบ้านๆผู้เฒ่าผู้แก่บ้านๆคนเฒ่าคนแก่บ้านๆแล้วก็เพิ่น นี่นะครับผมผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบ่มีหยังเพิ่นก็คุยกันสองคน เพราะฉะนั้นแล้ววาเลนไทน์นี่ หาคู่เท่านั้นแหล้วข้อย เห็นคู่สองเฒ่านี่แล้วก็อิจฉาเด้ ข้อยสิ เฮ็ดจั่งใดดี ข้อยคืออิจฉาสองเฒ่านี่แท้หึ พวกเจ้าทำลายลูกเด้นี่ พวกเจ้าฮู้ตัวบ่ว่าพวกเจ้าทำลายลูกนี่ พวกเจ้าทำลายลูกนี่ทำลายจิตใจลูกมากเลย วันวาเลนไทน์นี่ พวกเจ้าฮู้ตัวบ่ว่าลูกสิรู้สึกจั่งใดเอา พวกเจ้าสิรู้ตัวบ่ว่าลูกสิรู้สึกจั่งใดพวกเจ้ามานั่งคุยกันกะนุงกะนิง นะ วันวาเลนไทน์นี่ ลูกสิรู้สึกจั่งใด เฮ้ยมาเฮ็ดจั่งซี้ต่อหน้าต่อตาลูกมันบ่แม่นเด้ อิจฉาเด้ครับผม ดีใจนะ ดีใจที่ สองคนตายายเขาแบบเนี่ย เขายังมีความรักให้กันเขายังคุยกันกระนุ้งกระนิ้งอยู่ แต่ถึงมันจะทำร้ายจิตใจลูกชายแค่ไหนก็ แล้ว FC บ่คือสิเหลือโตนข่อยแหน่บ่ หึ บ่มีบ่คู่ทุกข์คู่ยากคือกันนะ ถือว่าเป็นคู่ทุกข์คู่ยากกันเด้ครับผม สองคนนี่ สองเฒ่านี่ครับผม อยู่นำกันก็จ่มให้แต่กันอยู่เด้ อยู่ต่อหน้าลูกต่อหน้าเต้าจ่มให้กันเด้ บัดนี้แล้ว ข่อยละแอบเลยแล้ว ข่อยก็แอบถ่ายเอาแล้ว คุยกันกะนุงกะนิง คุยกันอยู่ฝั่ง ลูกชายอยู่ฝั่งสานั่นก็ได้ยิน เฮ้ย เฮ็ดคักเนาะพวกเจ้าเนาะ เฮ็ดหยังก็บ่เห็นหัวอกคนเป็นลูกเนาะ ข่อยสิรู้สึกจั่งใด ข่อยบ่มีคู่พ่อ ฮะ พ่อเอ้ย แม่เอ้ย พวกเจ้าฮู้บ่เนี่ยว่าข่อยรู้สึกจั่งใด ฮะ เจ้าฮู้บ่ มันแฮ่งใกล้วันวาเลนไทน์แล้วเด้ มันแฮ่งใกล้วันแห่งความรัก มันเป็นอะไรที่แบบรู้สึกดีนะครับ รู้สึกดี ก็นี่แหละ มันเป็นอะไรที่แบบว่าข่อยเลยได้ดูแลเพิ่นนะครับผม ให้พ่อกับแม่ได้มีเวลาว่าง ให้พ่อกับแม่ได้มีเวลาได้นั่งคุยกัน แล้วเราจะได้เห็นภาพแบบนี้ เราได้เห็นภาพแบบนี้มันเป็นความสุขของลูกนะครับผม คุยกันกระนุงกระดิ่ง โอ้ย เป็นความสุขของลูกแล้ว แต่ตอนนี้ลูกสิทุกข์แล้ว <laughs> เนาะพวกเจ้า อย่าว่าว่า เป็นความน่ารักนะ เป็นความน่ารัก เป็นความน่ารัก ชอบ เอา สองตัวนี้ไหม ตัวนี้ไหม สองตัวนี้ไหม ไอ้สองตัวนี้ล่ะ เนี่ย สุกก็สิเป็นคู่คือกันบ่นี่ ไอ้สองตัวนี้ก็เป็นคู่เหมือนกันนะเนี่ย หาวพ่อเฉย ไอ้หาว หาว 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 อันนี้ก็มึงเป็นวันแห่งความรักเหมือนกันนะเนี่ย ฮะ ไอ้สองตัว มึงจะทำร้ายพ่ออีกอะ ฮะ นี่แหละครับผม เป็นความสุขของลูกๆ แล้วครับผม ที่ได้เห็นนะครับผม ที่ได้เห็นภาพแบบนี้นะครับผม แต่ละมื้อแต่ละเว็นพ่อแม่สุข พ่อแม่แบบอาจจะแบบสบายนะครับผม สบายทั้งกาย สบายทั้งใจ ผมก็มาอยู่นำก็ให้เพิ่นบ่ได้ห่วงนะครับผม มาอยู่ด้วยก็ให้พ่อแม่ไม่ได้ห่วง ก็นี่แหละครับผมนะ มันก็เป็นความสุขของผมอีกอย่างหนึ่งคือกันครับผม ที่ได้เห็นพ่อกับแม่มานั่งคุยกันกะนุงกะนิงแบบนี้นะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมนะ อิจฉาพ่อ นั่งฟังอิจฉาพ่อกับแม่ต่อไปนะ มันเป็นภาพน่ารักมากครับ โอ้ย ข่อยซังวันวาเลนไทน์ ข่อยเกลียดวันวาเลนไทน์ พ่อกับแม่ข่อยยังมาเฮ็ดจั่งซี้อีก เพราะฉะนั้นแล้ว มาหาคู่กันเฮา